ท่านประธานที่เคารพครับกระผมณัทูไสเกือ้อประธานกรรมธิการครับที่จริงระหว่างที่เราทํางานกันอยู่เราก็คิดว่าเมื่อกลับเข้าที่ประชุมสภามาตรานี้จะเป็นหลักใหญ่ใจความที่ทุกฝ่ายคงจะต้องหารือถกเถียงและในที่สุดก็จะต้องมีข้อสรุปร่วมกันเพื่อไปต่อให้ได้สักครู่นี้ท่านประธานวิบ รัฐบาลนะครับท่านชาดาขออนุญาตเอ่ยนามก็ได้มาหารือบนบัลลังก์นี้เพื่อหาทางออกร่างกฎหมายที่ทำเสร็จมาจากกรรมธิการมันมีสองประเด็นที่พูดถึงเรื่องนี้แล้วมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ผมขออนุญาตอธิบายที่มาโดยกระชับเพื่อให้ท่านสมาชิกได้เห็นภาพเข้าใจและตัดสินใจด้วยกัน ประธานครับผมเคยได้รับเชิญไปให้ความเห็นในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามันเพื่อศึกษาแนวทางการออกกฎหมายนิรโทษกรรมและความเห็นของผมที่ไปพูดในวันนั้นก็บันทึกปรากฏไว้ผมเสนอว่าหากจะมีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องขัง อันเกิดจากความขัดแยง้งทางการเมืองหรือผู้ต้องคดีความแม้จะยังไม่เป็นผู้ต้องขังก็าตามก็ควรจะหมายรวมครอบคลุมถึงทุกกรณีทุกประเด็นมาตรา1นึผมก็เคยเสนอว่าให้นิรโทษกรรมโดยมีเงื่อนไขเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วครับถามผมเมื่อไหร่ความเห็นผมก็เป็นเช่นนั้น เป็นแต่เพียงว่าเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่มันเดินมาจนร่างพรบรสร้างเสริมสังคมันสันติสุขจะเข้าสภาผมติดตามสอบถามสดับรับฟังความเห็นจากหลายฝ่ายพบว่ามันมีหลักการที่พักการเมืองส่วนใหญ่ในสภานี้เห็นด้วยกัน ก็คือกำหนดข้อยกเว้นดังกล่าวแล้วประเมินต่อไปว่าผ่านสภาไปเจอวุฒิสภาก็คงจะไม่สามารถไปต่อได้ต้องตีกลับมาอีกกระบวนการของมันก็คือถ้าหากวุฒิสิวุฒิสภาตีกลับสภาผู้แทนราษฎรมีเวลาหเดือนก็จะต้องลงมติยืนยันกลับไปใหม่แต่สถานการณ์ณนะวันนี้ผมแน่ใจว่าสภาเนี้ย อายุอยู่ไม่ถึงหเดือนนับจากนี้เป็นต้นไปผมก็เลยเดินเข้ามาครับทักพวกก็ทักท้วงว่าเดินเข้ามาเจ็บตัวแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินผ่านไปได้แต่ผมตัดสินใจและเลือกแล้ววันแรกที่ได้รับโบทให้เป็นประธานกรรมธิการผมทำหนังสือ ถึงองค์กรสำคัญองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมขอเข้าพบหลังจากนั้นอีกระยะผมทำหนังสือถึงอีกองค์กรหนึ่งขอเข้าพบผมหอบทั้งสมร่างที่สภารับหลักการไปอธิบายความไปนำเสนอแนวคิดและขอคำชี้แนะว่าถ้าเราจะเปิดพื้นที่ให้ลูกให้หลานให้เยาวชนที่ต้องคดีความ ในห่วงเวลาที่อายุยังไม่เกิน18ปีจะมีช่องทางใดบ้างในที่สุดจากการหารือเนี่ยมันก็ออกมาเป็นเนื้อหาของมาตรา9-1ทัหนึ่งที่เสนอไว้ผมเป็นคนเสนอเนื้อหาในมาตรานั้นทั้งหมดและกราบขอบคุณคณะกรรมาธิการทุกท่านหลายท่านเป็นกังวลหลายท่านเดินมาคุยกับผมว่าเสี่ยงมากที่เสนอมาตรานี้เสี่ยงจะไม่ผ่าน แต่เขาบอกว่าเมื่อท่านประธานเสนอก็ให้เกียรติกันธ่รมธานครับเนื้อหาในมาตราสามเรามีการปรับแก้บางถ้อยคําเพื่อให้ไปต่อได้มาตราสามเดิมเนี่ยร่างหลักเขียนว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มิให้มีผลใช้บังคับกับสามฐานความผิดดังกล่าว ผมก็คุยกับกรรมธิการท่านชูวัตรขออนุญาตเอ่ยนามฮะให้ท่านชูวัตรเสนอปรับแก้จากมิให้มีผลใช้บังคับเป็นมิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่ความผิดสามฐานความผิดดังกล่าวอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับเมื่อกฎหมายนี้คือกฎหมายสร้างเสริมสังคมสันติสุขมันจึงมิได้มีแต่เพียงวิธีนิรโทษกรรมวิธีเดียวที่จะคลี่คลายความขัดแยง้ง เมื่อมาตราสามปรับแก้ถ้อยคำเป็นมิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่มันจึงเกิดมาตรา9กทับหนึ่งที่ผมนำเสนอได้ว่าเยาวยชนที่ต้องคดีความในวันที่อายุไม่ถึง18ปีสามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการกรรมการพิจารณาเห็นชอบก็ยื่นคำร้องต่ออายการถ้าคดีอยู่ในชั้นอายการอายการชี้ขาดได้เลยถ้าคดีไปถึงชั้นศาลแล้วก็ให้ศาลท่านชี้ขาด เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายทุกประการและผมแน่ใจว่ามันจะไม่มีความขัดแย้งใหม่หรือขัดแย้งใหญ่เพิ่มขึ้นมาเพราะนี่คือกระบวนการตามกฎหมายเดิมปกติเพียงแต่เขียนให้ชัดเจนให้ปรากฏบทบาทให้ปรากฏอำนาจให้ปรากฏองค์กรที่จะรับผิดชอบดำเนินการทั้งตั้งต้งตนและปิดท้ายทีนี้มันก็เกิดประเด็นขึ้นว่าแล้วถ้าอย่างนั้น สิ่งที่มันกำลังหารือกันอยู่สิ่งที่หลายต่อหลายคนในวิบทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายข้านเดินไปเดินมากันอยู่เราจะยุติยังไงผมเรียนท่านชาดาไปเมื่อสักครู่ว่าหารือกันมาเลยเอายังไงเดินมาบอกกันแล้วเรารับฟังและจะเดินไปด้วยกันท่านที่เคารพครับ ถ้าเทียบข้อเสนอของผมที่ไปเสนอความเห็นกับกรรมธิการศึกษากับมาตรา9กทับหนึ่งที่ผมเสนอวันนี้ถามว่าผมถอยไหมถอยครับแต่ผมพยายามถอยเพื่อหาจุดที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันได้ให้กฎหมายมันผ่านอย่างเดียวที่ผมกังวลผมคงไม่ใช่คนกล้าหาญอะไรนักครับ แต่ชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่เคยหนีใครเหมือนกันแต่ที่ผมกังวลก็คือมันจะไปตกในชั้นวุฒิสภาแล้วมันจะเสียหายทั้งฉบับไอ,อ้รอเขารวบรวมข้อมูลมาว่าถ้าหากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านแม้ว่าไม่รวมหนึ่งหนเนี่ยคนหลายพันคนนะครับจะได้รับผลกับมันดังนั้นจะหารือกันยังไงก็เอาครับผมไม่ขัดข้องแต่อย่าให้เกิดความเสี่ยง ว่ามันจะตกทั้งฉบับและให้ความมั่นใจกับเราให้ได้ว่ามันจะผ่านในชั้นวุฒิสภาแน่ๆด้วยความเคารพครับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรเกิดวันนี้ไม่ควรเกิดที่นี่ไม่ควรเกิดวินาทีนี้เรื่องนี้บรรยากาศนี้ถ้าควรจะเกิดที่สุดนะครับด้วยความเคารพฮะมันควรเกิดตอนที่ท่านตกลงกําลังจะโหวต ตั้งรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาถ้ามีการหาหรือประเด็นนี้ในวันนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่าทิศทางกับคำตอบมันน่าจะชัดเจนก่อนที่เราจะเดินมาถึงห้องประชุมสภาในวันนี้และต่อให้ไม่ได้คุยกันตอนตกลงที่จะตั้งรัฐบาลนี่นะครับถ้าหากก่อนเข้าห้องประชุมนี้ ท่านคุยกันเสียให้ชัดให้ความมั่นใจกับทุกพักที่อยู่ในกรรมธิการได้ผมว่าผมก็คุยกับพักพวกได้แต่เวลานี้เนี่ยมันคุยกันลําบากเพราะพักพวกหลายต่อหลายพักที่อยู่ตรงนี้ครับ mm hmm. เขากังวลว่าถ้าสวตีตกตกเลยนะครับแล้วไปเอาอะไรกับท่านไม่ได้ด้วยดังนั้นผมเห็นท่านประธานวิบกำลังหารือกันอยู่ mm hmm. ก็เลยขออนุญาตใช้เวลายาวหน่อย แต่สาระและข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ครับแล้ววันนี้ถ้าดูตามกรอบเวลาของสมัยประชุมผมว่าเหลือวันเดียวที่กฎหมายนี้จะชี้ชะตาว่าเอาอยัางไงผ่านหรือไม่ผ่านและจะผ่านแบบไหนถ้าท่านชาดาเสนอว่าลองเอาเนื้อหามาตราสามที่เพื่อนสมาชิกแปรยติกับมาตราเก้าทับหนึ่ง ที่ผมเสนอไว้ลองมาประมวลกันดูว่าจะทำให้กระชับขั้นตอนได้อย่างไรส่วนตัวผมผมไม่ขัดข้องนะครับแต่มันต้องยืนยันกับผมให้ได้ว่ามันจะไม่ไปตกในวุฒธธิสภาเพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมก็รับผิดชอบไม่ไหวมันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งสภานี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ